ตอนนี้กำลัง เริ่มแห่นาคแล้วนะครับเด้อ เริ่มแห่นาคแล้ว
ไปบ้านบึง
ครับ
อีกเนี่ยเด้อ
มาเด้อพี่น้องปองไป
ไปดูบ้านบ้านบึงนะ
เอาหาไตอันนึงไปได้อีกอะ
มาหน่อยเด้อ
พี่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 ทั้งพี่นางเอกต้องออกนางเอกต้องออกทั้งพี่พี่ทั้งพี่ทั้งพี่
ว่าพิจารณา
บ่ได้ง่ายๆได้เจ้าแต่บ่ติดรอยเอกเจ้าบ่ได้ขึ้นมานั่งขนาดนี้ นี่ครับ นาคแม่นาค
ขยับไปหน่อยค่ะคุณป้าขยับไป ถ่ายรูปสวยๆเออ
ที่ไปแอมมาอยู่เนี่ย อะไรไม่น่า นี่วะ
กล้องกล้องกล้องกลางอ่ะ
กล้องกลางกล้องส่วนรวมใช่ไหม เย็นดีเนาะ
นะครับดูนะครับ
บ่ต้องถามเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเอาพร้อมแล้วก็เอาเลยเด้อ
โอเค
พระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นบอกมาแล้ว เอาเลย
อืมจะรีบไปไหน ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
มันก็ย้ายไปลัดบังบันไดพุ่นแล้ว
ย่างไปเลย
เออย้ายไปโลด
อืม
พอนี่ก็เอาไปนั่งไว้ในหันนะบ่ต้องไปแต่พอนี่เอาเข้าไปในหัน
ไปครับ
โอ้เดี๋ยวเขาไปนั่งไหนก็ได้ไปนั่งทางไหนก็ได้
ครับตอนนี้กำลังแห่นาคนะครับ
อ้อมหลายรอบปวดสามรอบ น้องออกคนไหม เย็น
อันนี้เพิ่งมานะครับญาติ กำลังสาธุ
ได้สีชมพู ลูกพี่บิ๊กอยู่ไหนแล้ว ลูกพี่บิ๊ก เอาเพิ่นเพิ่นบริวารเดี๋ยวนี้สิกำลังเพิ่น
นั่นแหละก็สิวานแหละ เป็นวัดป่าโบสถ์สองชั้นนะครับ
เอามากันละผือขึ้นยางเร็วๆ
หน้าบ่รอผู้ใดเลย
นาคซาซาแน่นาคเอ้ย มีแต่
สัตว์ซาเด้อเด้อนาคเอ้ยยางไว้หลายเนี่ยเป็นทหารเนาะ
ฮะ เนี่ย ผู้ใหญ่ บ้านแบบว่าบ้านเด้อ
บ้านตอนห้องเร็วทีเดียว
ที่เอาเอาว่ายังไงว่าตามกัน เอ้าบ่เป็นโบสถ์ตีนี่
โบสถ์แล้ว
เออ
ตอนขาเข้าไง
โอ้สนใจไว้ก็
นี่ละโบสถ์วัดป่า
กะมังนี่คือสนใจมันไม่ได้แบ่งเขียวๆเนี่ยมักจังเลยนะ
ถ้ามีแบงค์ม่วงแบงค์สีเทาเนี่ยก็ สนใจเลยหลากหลายสี
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบเด้อ
เด้อบ่ได้เป็นเก้ารอบเนาะ
สามพอ แล้วแล้ว
สองรอบ
ยางสีฟ้าฟ้าอะไรดอก
ครับกำลังเป็นรอบที่สองนะครับเด้อพี่น้องของไปกับแห่นาคอยู่บนชั้นสอง มาบุญนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องเลย อนุโมทนาสาธุงานบวชของ อาจารย์
แห่หนักนี่หนักแห่ กลับจังไหนบ่ใส่บาตรตัวเนาะ ก็คืออยู่บ้านเฮาล่ะสิ
เออคืออยู่บ้านเฮา มาตุ้งเขาโบสถ์แล้วกัน
ท่านถึงมาถึงพอดี พวกนึงมาที่เดียวนะ นั่งแก่ รุ่นแม่ แม่ออกไปร้อนกวนนี้ แบบก็คือ อืม เป็นทำบายคน บายแล้วเมื่อไหร่ตั้งซ้ายยังมาบวช หมดแล้ว
อีกสองหู
เดี๋ยวหลาน
เฮ้ยมันบ่มีเขียงแห่เขาบ่ได้เต้นหมอลำสิมาหมุนจังได๋
สมัยนี้เนาะ
เอ้ยสามหมื่นสี่หมื่นหนึ่งมวนยังสิแต่ง
เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
สองรอบจังเลย
เอาก็สองรอบละ
เอาเด้อผู้ใดสิเอา
กินแล้วค่ะ
น้ำมันแรกกับตรงนี้มันจะมันนั่งเรียนมัน เย็น เป็นตะเย็น
ที่ป้าหลาย
มาสามเดือนนี่ละ โอ้ยต้องไปมาแต่พระเทศเสด็จเสด็จมา หรือว่าจะ จำบ่ได้เลยแต่ก่อนมาบ่ได้ปานนี้
นี่แหละครับเด้อ รอบที่สามแล้ว รอบที่สามแล้วนะครับ อันนี้โปรยทานนะครับเด้อ โปรยทาน ให้กูจักสองใบนะ โอ้มันคือหลายเลย โอเค มาจากพี่นะตุ๊ก อ่า เออ ครับ
ห้ามแกะนะห้ามแกะนะ ไม่ตกกระโปรงห้ามแกะนะ ห้ามแกะห้ามแกะ จะแกะเด้อ
ครับตอนนี้หน้ากำลังวางพานอยู่แล้วครับเด้อ วางพาน กำลังหว่านทานอยู่นะครับนะ อืม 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 มาเบิ่งนะครับเด้อ มาให้กำบานตึ๊บๆจังเลย เจ้าพอได้เลย อืมอืม อืม อืม แบ่งยี่สิบบ่มีอีกสิแบ่งยี่สิบ อืม อืม เออของแท้เว้ยบักเนี่ย โอ้ อืม อืมอืม เออ อืม เอาแบ่งมาไปแล้วแบ่งเลย อืม เอาละครับบวชแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นพระ ตอนนี้กำลังบวชพระนะครับ
อายันเตปะโต
อายังสังฆาเต อายังอุตราสังโฆ อายังอัครวาสโก ราชมุโยกาเสติทาหิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โส โน โต เมพันเตสังโฆ วิชาคโรจาสุเมธาจา มัจเจปุจันเตสันตังอธิติวัตปังอาสันตังอธิติวัตปังมาโกวิทาเสมาโกมังโกโหเสเอวัตังปุจิสันเตสันติเตเอวรูปาอาบาทาพุทธัง
นัตถิพันเต
กันโต
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โซโซ
นัตถิพันเต
อัปมาโร
นัตถิพันเต
มนุโสเส
อามะพันเต
ปุริโสเส
อามะพันเต
อุจิโสเส
อามะพันเต
อนันโนเส
อามะพันเต
นาเสราชปโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสีมาตามิตุเว
อามะพันเต
ปริปุณณวิสติวัสโสเส
อามะพันเต
ปริปุณณเตปตาจีวรัง
อามะพันเต
กินนโมเส
อหังพันเตวิชาทโลนามะ
โกนามเตปัจจายโย
อุปชายโยเมพันเตอายสมาอันทิโตนามะ
สุนาเสสุเมธาอยันเตสัจจกาโลพุทธกาโลยังจาตังตังสันตังมัจเจปุจันเตสันตังอธิติวัตปังอาสันตังอธิติวัตปังมาโควิทาเสมาโคมาโคโหเสเอวัตังปุจิสันเตสันติเตเอวรูปาอาบาทาพุทธัง
นาสิพันเต
นันโต กิลาโส โซโส อัปมาโรอัปมาโร มโนโสเส ปุริโสเส ปุจิโสเส อนันโนเส นาเสราชปโต อนุญาโตสิมาตาปิตุเม ปริปุณณวิสติวัสโสเส ปริปุณณเตปัจจจิวรัง อินโมเส โกนามเตปัจจโย
ครับตอนนี้เราก็สิใส่บาตรแล้วครับ ใส่บาตรพระ เอา ได้ครับ
เฮ็ดเฮ็ดมาดิ
ใส่บาตรใส่บาตร ใส่บาตร ครับตอนนี้กำลังใส่บาตรพระใหม่อยู่แล้วครับ
ให้ลูกเห็นนะคะ
อืม อันนี้พระใหม่นะครับบวชเรียบร้อยแล้วครับ ยืนใกล้ๆกันนะใกล้ๆกันจักหน่อยนะเออนั่นแหละโอเค
เจ้าของใส่บาตรพระ
อ๋อ
ใช่ใช่ฉายาให้เนี่ย เดี๋ยวฉายาเลย
ฉายาเลย อ้าวนี่ฉายาสุเมโท
ถ่ายรูปใดน้ำใบหนึ่ง
ภาพวิดีโอ ครับตอนนี้กำลังใส่บาตรพระใหม่ครับครับ โอ้โห อืม
ไฮไลท์
ครับตอนนี้กำลังใส่บาตรพระใหม่แล้วครับ เต็มบาตรเลยครับจะแบ่งเราลง ครับตอนนี้ก็เป็นพระสำเร็จรูปแล้วครับนี่คือ หลานป๋าจรครับบวชสมบูรณ์แบบแล้วเด้อครับเด้อนี่ มาก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องคือบวชสมบูรณ์แบบแล้ว เนาะครับ ได้บวชหลานแล้วก็โอเคนะครับเด้อพี่น้องปองปายก็จะเดินทางกลับบ้าน ครับนี่ องค์ที่สองกำลังเดินทางมานะครับนี่เป็นพระสมบูรณ์แบบแล้วเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องปองปายพี่น้องแฟนเพลง เอฟ ซี ป๋าจอนทุกผู้ทุกคนก็สิเดินทางกลับแล้วครับ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับเนาะ โอเคครับ
ไปทุกคนขอตัวก่อน ขอตัวก่อน
ครับ
แยกกันแยกกันแยกกัน
ครับแยกกันแยกกันโอเคครับสวัสดีครับท่านนายกขอบคุณมากครับ
แยกกัน
ครับนี่ครับกำลังจะเดินทางกลับกันแล้วครับ โอเคโอเคครับ ขออำลาพาจากกันเด้อพี่น้องปองปายเด้อเบิ่งนี่ครับ จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อครับเด้อก็เอาอนุโมทนาสาธุบุญกุศลนำกันเด้อครับเด้อ นะครับก็คือเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้บวชหลาน ตอนนี้พระกำลังมาส่ง ญาติโยมนะครับเด้อ ครับโอเคโอเคขอให้ได้บุญกุศลและขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อเดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ ครับจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อโอเคโอเคกำลังถ่ายรูปกันนะครับอำลาบ๊ายบายครับโชคดีครับ